ครับมาดูการทำงานของเครื่องอัดใบอ้อยและอัดฟาง ในตัวเดียวกันนะครับ ยี่ห้อ Redland นำเข้ามาจากประเทศอินเดียนะครับ จากการใช้งานจริงในประเทศไทย สามารถอัดใบอ้อยได้นะครับ อัดฟางได้แน่นนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางมีตั้งแต่ ห้าสิบเซนติเมตร แล้วก็ หกสิบเซนติเมตรนะครับ ความยาวรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนะครับ เหมาะมากครับที่จะใช้ใน ไร่ ฟาร์มส่วนตัวนะครับเพราะว่ามีราคาไม่แพง เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สดผ่อนได้นะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง ครับ สังเกตว่าการอัดใบอ้อยนี่ก็จะ อ้อยใบสดมีต้นสดสดยอดใบอ้อยสดสดก็อัดได้นะครับ แข็งแรงมาก ดูจากการทำงานนะครับเพราะว่าถ้าอ้อยเต็มแล้วมันก็จะมีออดดังมาเราก็หยุดรถ แล้วการการมัด การมัดก็จะอัดมัดโดยอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ กดปุ่มไฮดรอลิกเปิด ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ตัวนี้เป็น ใบอ้อยนะครับแน่นมาก อันนี้เป็นฟางข้าวครับ ราคาประหยัดครับ ท่านใดสนใจติดต่อคุณทวีทุกสาขาและก็ร้านคมสัน